สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสู่ผู้ชมครับสวัสดีซีทุกท่านครับผมสวัสดีอยู่ที่กุรังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผมนะครับ วันนี้วันที่10ครับผมนะครับ10ตุลาคมนะครับ นะครับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์ว่างทุกหน่วยครับมื้อนี้ครับผมนะครับ รถแห่ก็ว่างครับ นะครับทีมงานจะนะครับกำลังพ่นสีครับเตรียมออกงานครับสำหรับ F1 เนาะ หลายๆหน่วยนั่นแหละครับหน่วยออนทัวร์ซีเนี่ยนะครับทุกหน่วยครับกำลังเตรียมระบบเตรียมเครื่องเสียงออกนะครับ เนี่ยเตรียมออกก่อนออกพรรษานี่เตรียมให้มันพร้อมนะครับออกพรรษาไปแล้วก็พร้อมมีงานกันเนี่ย กันครับนี่ครับ กับสำหรับอุบลไซซาว1997ออนทัวร์2มื้ออื่นจะเดินทางไปที่ นะครับอำเภอเชียงขวัญเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปลงให้ครับ นะครับปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์ครับเนาะน้องวิวนะครับเนาะ หลังจากไปเปิดวงให้ครับวิเชียรเฉลิมวันที่8ผ่านมานะครับก็โอ้คนหลายหมากมายครับมีคุณละ นะครับ เนี่ยครับตั้งทดสอบเบื้องหลังก็เก็บแล้วก็ เตรียมออกงาน นะครับไปนะครับสำหรับบุญไซซาว1997กับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์ มีให้บริการนะครับช่วงนี้คิวงานยังว่างนะครับสำหรับออกพรรษานี่ใครว่าท่านมีเครื่องเสียง เวทีเครื่องเสียงนะครับรถแห่ ติดต่อมาได้ครับกับบนไซซาวนี่ครับ ทีมงานเอาตู้ขึ้นเรียบร้อยพร้อมออกงานนะครับ ไฟแสงสีเสียงสั่งมาใหม่เสริมทับ แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยครับผม เสริม ครับ ครับตู้เฮ็ดทาสีใหม่ครับวาเทค ไปกับหมอดำเพชรอีสานเนาะ ข้างได้24ใบ ครับ ครับฝนก็เริ่มหยุดไปแน่นะครับ จะออกพรรษาเนาะ คน ฮะเห็นแล้วก็เก็บเด้อนี่เด้อห้อยหมองจอดรถก็ว่าซั่น ทีมงานเฮากับ กินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาแล้วนั่งเศร้าเมื่อยจะข้าวขนต่อว่าซั่น โอ้งานหลายอีกหนึ่ง ไปถึงหมอลำสิ่งไปถึงหมอลำหมู่ โอ้ เวทีสำเร็จตั้งจักเป็นอาทิตย์แล้วบ่นี่โอ้3 มื้อ 4 มื้อแล้วบ่ทันขึ้นรถอยู่ ธรรมดาเนาะงานหามันก็ซ่าแน่เนาะ งานหากระซ่าเนี่ยกับงานจ้างนี่โอ้
โอ้ยแต่สดๆเต็มรถ
ข้าวเดียวจวด
อันนี้เรื่องในจี้ข้อตรงนั้นเนาะ
โอ้
นี่เรานั่ง
30,000บ่ทันเก็บบ่ทันแล้วอยู่เวทีตัวนี้
บ่ได้เก็บครับบ่ได้เก็บ
บ่เก็บแล้วบ่
อันทารถเพิ่นมาใส่อยู่ครับ
หารถเพิ่นมันฟ้าใส่
เอาใส่ละมันลงทีเดียว
รถเพิ่นกำลังเอาเครื่องปั่นขึ้นอยู่กำลังสิออกมา
โอ้ รถมาอีกแล้ว
เอาแล้ว
เขาแล้วพอดีเขาแล้วพอดี
เดี๋ยวบรรยากาศที่โกดังอุบลไซน์ซาวกับประมาณนี้นะครับ ได้หลายหน่วยก็เฮ็ดเวียกเจ้าของ รถแห่ก็เตรียมออกงานมื้ออื่นก็มี ฮะเริ่มงานหลั่งไหลแล้วเข้ามาแล้วเพราะว่าใกล้สอกพรรษาแล้ว จนบ่มีหม้องจอดพุ่นรถไปจอดข้างนอกพุ่น ปิดทุงปิดทาง นี่ครับทีมงาน อาจารย์ตะกี้ ต่อเต็มหน้าโกดัง น้องแฮที่ซองหลอกก็เตรียมออกงานด้วยกัน โอ้ อันนี้เฮามี ทางร่วมนี่พ่นเอาก็ได้ พ่นเอาแห้งเร็วครับพ่นข้าวเดียวก็แล้วครับ ข้าวเอาก็แล้ว ช่วงมาหันได้ท่าเอาเพราะว่ามันมีปั๊มลมมีปั๊มลมมากับ พ่นครับอ้าว จังไรก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมสำหรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลด้วยนะครับเด้อคลิปนี้ไว้สำหรับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ